เปิดแล้ว <chuckles> คุณเพชรค่ะ มาเด้อพี่เป็นสี
สมควรยังไม่ร้อนเลย
แอนเก่งสุดยอดเลยแต่บะไม่แตกไม่แตกครับป้าจตุพรไม่แตกค่ะ
ยา จริงๆแล้ว
แตกไม่ได้ค่ะเพราะว่าตั้งปณิธานใหญ่มาก
กลับมาด้วยได้
เป็นปณิธานพระโพธิสัตว์เลยนะคะ
ร้อนป่วย
เออนะคะเพราะฉะนั้นแตกไม่ได้ค่ะ
ก็ ค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะตามเพียง
เฟรมหน่อยแล้วค่ะเฟรมนี่
นะคะ
เออเอา
มีทำนาทีนี้หมูกระทะได้
อ่ะโอ้โหเห็นไหมนี่ FC น่ารักมาก
นี่พี่จักรก็มาด้วยนะ
จ้าจ้าเอาน้ำเด้อน้ำนี่เอาไปอย่างแอนนี่น้ำอยู่นี่เด้อนี่
สวัสดีค่ะคุณจำดี
นี่นี่
คุณจำดี
อันนี้ไปย่างตรงนี้เหรอย่า
นี่ นี่
ไม่รู้เหมือนกันเอาเขาเอาลงน้ำแล้วมาอันนั้นเถอะ
คุณป้าน้อยนะคะคุณแม่จ๋านะคะ
โอ้ย
ผมไม่เคยกิน
อันนี้ก็ยัง
ไม่รู้เขาเอาลงน้ำ
มีเบิร์ดบ่ป้าดา
อ่ะ
พี่เลย อุ้ยยังไม่หมดได้
อืม อืม
หลายอยู่เนาะสัน
นี่มาเพื่อใครเนี่ยมีน้อยไม่อยู่นะให้
เยอะเยอะเยอะ
อ่ะมันคืออะไรมันคืออะไร
แอนเหรอ เออเองก็มายังไม่รู้แอนเลย
เออ
มันคืออะไรเขาก็ไม่รู้เขาก็เอามานะ
ไอโอ้น้องฟางมันชอบนะ
เออ
เออคอยก็เลือกมาให้น้องฟางอยู่อันนี้น่ะ เออเห็นเด็กวัยรุ่นเขากินกัน
มาค่ะ
เขาก็ไม่รู้แล้วเขาก็เลือกเอาเลือกเอาแล้วมันไม่ได้
เออเนี่ยเดี๋ยวไปจะมันก็ตาเอาแต่เอาแต่ไข่หันละ
อืม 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 <chuckles> ดูแล้ว
เออคือไม่ได้หลาย
เขาเขา
ความจริงปลาหมึกเนี่ยต้องย่างเนาะ
อืม
ย่างมาแม่ค่อยนั่งนำเจ้า
เอ๊ะนางน่ะนางนี่แหละนี่นางสะนี่แหละ
อืม
นี่ฟัง
อ่ะ
นี่เชิงขลม
เออเออเออมาเด้อมาเด้อ FC มาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
ป้าแตนมาเด้อป้าแตนป้าแตนบอกกินเลย
มาเด้อมาเด้ อย่างแล้ว
เฮ้ยดึกว่าเฮ้ยแล้วก็เอาหนังตัวอย่างก็ได้
อืม
อ่ะ
เออ
อืม
ดึงไป
เอาแม่ย่าไปไหม
ไม่ได้ซาดทุกอย่างนะซาดก็ไม่ได้
คุณซัมซุงสวัสดีจ้า
ไปที่เลยเบิร์ดค่ะ
นะคะ
ดึก
ไป
มาแล้ว
เออ
ปะดา
นี่ค่ะ
จักมันหมด
อืม
คุณภาพศาสตร์จ้ะ
ซาดเบิดคุณภาพแล้ว
เอาใส่เลยเหรอ
ใส่เลยค่ะ
มันตะแดดตะฝนตะลม
ระวังน้ำมันท่วมนะครับป้าในบ้านอย่าเพิ่ง้น้ำมันเยอะ
อืม อุ ยหอมแป้งดาด้าจังเลยเนาะ
ต้องย่างข้างบน
เออว่าทำไมหอมจังเลย
ค่อยจะได้นั่งกินแบบ
อืม
ไม่ต้องตะเกิดอะไรหรอก
แล้วต้องตูดให้กางเกง
อนาถาพี่
โอ
ขาดอีกแล้ว
น้อง
้ยอ่ะจ้าจ้า
อนาถา
ตูด
เรา
ซาด
กิน
ก็ขอนั่งอยู่ตรงนี้นะ FC นะ
ตูดกินจนส่งขาดซอย
เออให
เก็บไปเยมด้เนาะ
9 บาท
เพื่อนๆกินไปนะคะจ้า
นะคะพี่อนาถา
เอาแบบนี้ละ
เออนะคะจ้า
เดี๋ยวค่อยกับป่าค่อยมาฮืดสักโตสองตอนหรือสามตอน
บรรยากาศดีมากเลย
เดี๋ยว
อ่ะ
เนี่ย
พี่เป็นซีบอกว่าย่านั่งมองสงสัยอิ่มแล้วมั้ง
ดาด้า
ขอบคุณค่ะ
นั่งมองนี่คือยัง
น้ำมันล้นแล้วนะ
เดี๋ยวป้าไทยบ้านเจ้าจะใส่หมวกอยู่ทำไมมันค่ำแล้วเนี่ย
โอ้ยแม่
อ่ะกินปะดา
เขาสงสัยเนี่ยว่าเจ้าใส่หมวกทำไมเนี่ย
สู้สู้สู้
โอ้
อ๋อ
ปิดหัวงอก
ย
เออปิดผมขาว
ไม่ต้องปิดหรอกนี่เปิดเผยเหมือนข่อยนี่
เอาก่อนบ่
เอา
ออกก่อน
เอามึง
นะ
น้ำมัน
แนะนำทางเบิด
สี่สาวสี่สาว
เอา ไปจะให้น้ำมันนะ
น้ำมันเยอะพอ
น้ำมันไหลบ่
ให้ใส่ถุงนึงเลยเด้
อืม
ป้า
เออ
มันเองความนี้มองนี่นะเต่าเขานะ
ถ่านมันเอียง
ขาดมันเอียง
เต่ามันเอง
แม่
อืม
<chuckles>
คืนเรามันเอียงย่าตรงไหนมันก็เอียง
นะ
เอาปลาหมึกลงไป
เออเอา
อ่อนดิ
อืม
ยังไม่ได้กินเลยกินหมูกระทะต้องมีข้าวเหนียวด้วยนะ
ปลาทอง
เออต้องมีข้าวเหนียว
ไม่งั้นแกกินไม่อิ่ม
เดี๋ยวไปบ้าน
สูตรแล้วก็อิ่มเลยว่ะ
เออสูบแล้วก็อิ่มเลย
<chuckles>
น้ำจิ้ม
อืม
เอา
คนละขวดเลยแจกนะ
อืม
ค่อยเทใส่ถ้วยเอาใครจะไปกินหมดไตก็ถามหา
มามา
อืม
มีแต่โซเดียม
อืม
น้ำจิ้มที่เสือตำน่ะมันมีรสเปรี้ยวมันแล้วอร่อย
อืม
นี่มันมีรสหวาน
อันนี้มันมีรสหวาน
โอ้จุดอันนั้นเหรอปูปะปูปะโอ้ ประดาไม้เจ้า
นะให้ที่ไหมตะเกียบเขายังใหญ่เลย
อันนี้แล้วนะ
FC เอ้ยสวหมดพลังแล้วไม่มีเสียง อ้าวเติมพลังแล้ว
ขอให้เจ้าภาพจงเจร
แจ็คพอตค่ะ ใหญ่อิยู่
ญคุณยูโรมา
ขอให้สวยวันสวย
นะ
ไหมเนี่ย
คืนขอให้สวยยั่งยืนตลอดไปถึงบ้านเลย
อืม เขาจะย่างไปให้จ้า
ต้องนอนอยู่กับที่นั่นแหละถูกแล้ว
จ้า คุณประหยัดสวัสดีจ้า
เออนอนอยู่กับที่นั่นแหละ
เดี๋ยวเส้นจะยึด
ไม่ต้อง
เดี๋ยว
อืม
เคลื่อนไหว
ค่อยเอาขึ้นไปฮะ
เดี๋ยวเขาจะย่างไปให้เสือจ้า นุ่มนะมีข้าวเหนียวด้วยนะหนึ่
นุ่มๆ
งกระติบนะคะนั่น นะดาด้านี่ถ้าไม่มีข้าวเหนียวนี่ไม่อิ่มนะ ดาด้านี่กินยังไงก็ไม่อ้วนนะ FC กินยังไงก็ไม่อ้วนนะคะ อืม อืม
ขอผัก
ต่อให้กินข้าวหมดกระติบก็ไม่อ้วนค่ะ
เอาแต่กระหล่ำ
เอาค่อยเอาขึ้นอีกไป
<laughs>
เดี๋ยวย่างไปให้น้ำมนต์
อืม
ของน้ำมนต์กันจากโยมมันกินไปเลย
อืม
มันกิน
อืม
เลยนะคอยเทใส่จานนึงว่าเขาละกินแต่คุณ
อืม
อื้อหือ
เออหมูสไลด์นี่แหละมันอร่อยดี
บุ้งไฟแดงป้าไทยบ้าน
ก่อนเอาไปให้คนป่วยคนอะไรก็เราขอกินก่อนนะคะ
ใช่ค่ะก่อนที่จะเอาไปให้คนป่วยต้องคนที่ไม่ป่วยกินก่อน
เราต้องกินก่อนสิ
เพราะว่าเขากินเสร็จเขาย่างแล้วเขาก็จะเอาขึ้นไปเลยแล้วก็
เยอะค่ะเยอะ กินวันนี้ก็ไม่หมด
แกก็จะเข้าบ้านเลยไง
เยอะมาก
นะคะแกก็จะเข้าบ้านเลย
เยอะมาก
เยอะมากค่ะกินวันนี้ก็ไม่หมดค่ะ
จ้ะ อืม ก็เยอะมาก
ไม่ต้อง
ลูกพีค่อยคือเสียงดังแต่น้อง
<laughs>
มากินมนทามากิน
<chuckles>
หมูกระทะของคุณยูโร
เลี้ยงทั้งหมูกระทะทั้งน้ำนะคะวันนี้คุณยูโร
เขา เข้าห้องน่ะเอาไปสู่ป่าเนาะยาเนาะ
อืม ตัวเบา ถ้าพายุมานะ ดาด้าโดนพัดเป็นคนแรกค่ะ FC มา FC ขำๆ
เดี๋ยวเปรียบเทียบก็
ตรงลมไม้
<laughs> คนอื่นเขาน้ำหนักถ่วงอยู่ <chuckles> แต่ดาด้านี่ปลิว ลอยขึ้นไป ดาด้าช่วยด้วยช่วยด้วย
จำได้ไหม ครัวกลางต้องไปแล้ว เราทักไปหาไอ้หมิวเลย
ทักไปเมื่อเช้านี้
จ้องมาให้ไอ้หมิวบ้างเลย
มันเห็นแล้วนู่นมันแม่อยู่ในไลฟ์สด อืมอืม
ปู มาเด้อปูคิดถึงปู
<chuckles> อืม ปู่บอกว่ากินเลย
เพราะว่าคน
เออเสด็จ
ยังไงก็มาไม่ได้อยู่แล้ว
บางคนเที่ยวจะเมื่อบ่
น้องไม่มาเสด็จพี่ก็มาไม่ได้
อืม อืม
มาเบิ่งเอาเด้อเสด็จพีเจ้านะ
อืม อืม
แถวลานปัด
เออ เอา
ให้มันนั่งรถโดยสารมา
เออ
ให้นั่งรถโดยสารมาไอ้หมิวน่ะ
ป๊าดปุ๊ก็ให้หมิวนั่งรถโดยสารมา
หมดเลยเนี่ย
อืมเอาดาด้าค่อยกินเด้อ เออ นั่นกินไปด้วยจกข้าวเหนียวไปด้วยปุ๊เอ้ยดู นะแกกินหมูกระทะแกไม่อิ่มแล้วต้องจกข้าวด้วยนะปุ๊นะเนี่ย ปุ๊หัวเราะ <chuckles>
ไอ้หมิวมาวันจันทร์เขาก็ไปส่งหมิวเอ้ย
อืม อืม
ผ้าใครเนี่ย
ผ้าค่อยเนี่ย
อืม สวัสดีค่ะ นายดาด้าโชว์กุ้งให้ FC ดูหน่อยจี เออนั่นอันนั้นหนึ่งตัว โอ้โห เดี๋ยวเป่าก่อนร้อนลวกลิ้น <chuckles> อืม อืม
ตัวที่สอง
กุ้งมีอยู่ค่ะกุ้งอยู่ อืม
น้ำเชื่อเลยนะ
น้ำมาอีก
อืม
นี่แหละนะมันโคตรเดี๋ยวมันละล้น
อืมดาด้าเขากินไปเรื่อยๆค่ะก็ไม่ได้รีบ
ไม่รีบค่ะน้ำก็อาบเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าดาด้าบอกว่านอนกี่ทุ่มก็สู้ไหว
น้ำก็อาบเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ น้ำ <chuckles>
ไม่ต้องห่วง
อ่ะคลิปที่10ก็ประมาณนี้นะคะ FC ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ คุณธิดาเศรษฐีพี่โร งวดหน้าขอให้ถูกอีกนะคะรางวัลใหญ่ๆเลยจ้าขอบคุณค่ะ